สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงหน้าที่สองเปรียบเทียบกราฟเส้นนะคะ โดยเราจะมาดูส่วนแรกนะคะ ส่วนแรกฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีตัวกรองให้เลือกนะคะ คลิกตรงนี้ก็จะไปกราฟหน้าแรกที่เป็นขนาดใหญ่ สำหรับตัวกรองต่อมานะคะ เป็นวันและสถานที่นะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นตามวันและสถานที่รายงาน หรือตามวันและสถานที่เริ่มป่วยค่ะ แล้วก็จะสามารถเลือกปีได้นะคะ ที่จะต้องการดูข้อมูล แล้วก็สามารถเลือกข้อมูลได้ว่าจะดูข้อมูลแบบเป็นจำนวนผู้ป่วย หรืออัตราป่วยต่อประชากรแสนคนค่ะ สำหรับส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวกรองที่เชื่อมกับกราฟ โดยตัวกรองส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นเชื่อมกับกราฟแรกนะคะ โดยจะมีตัวกรองให้เลือกก็คือโรคนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ จะมีคำว่าเลือกทุกครั้งนะคะ ให้คลิกเลือกทุกครั้งด้วยก่อนที่จะเลือกโรคแล้วก็ Apply นะคะ ตัวกรองต่อไปนะคะ คือตัวกรองเขตสุขภาพนะคะ สามารถเลือกเขตสุขภาพได้แล้วก็กด Apply ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัวกรองจังหวัดนะคะ แล้วก็เป็นตัวกรองอำเภอ เป็นตัวกรองสัญชาตินะคะ มีเลือกทุกครั้งด้วย อย่าลืมคลิกเลือกทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวกรองกลุ่มอายุนะคะ แล้วก็เป็นตัวกรองแผนกรักษาค่ะ ก็มีเลือกทุกครั้งเช่นกันนะคะ ข้อจำกัดก็คือต้องเลือกทุกครั้งค่ะ โดยที่กราฟนี้นะคะที่ใช้ตัวกรองส่วนนี้จะมีจำนวนผู้ป่วยนะคะ มีอัตราป่วยต่อประชากรแสนคน แล้วก็มีกราฟเส้นนะคะ โดยกราฟเส้นสีเขียวนะคะ จะขึ้นอยู่กับปีที่เราเลือกนะคะ แล้วก็กราฟเส้นสีฟ้านะคะ สีฟ้าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็เส้นสีเทาข้างหลังนะคะ จะเป็นมัธยฐานผู้ป่วย ห้า ปีย้อนหลังค่ะ ต่อมานะคะ ตัวกรองตัวกรองของกราฟที่สองนะคะ โดยก็สามารถเลือกได้เช่นกันกับด้านบนค่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นกราฟที่สาม แล้วก็จะเป็นตัวกรองของกราฟที่สามค่ะ ก็เลือกข้อมูลตัวกรองได้เหมือนกับด้านบนเช่นกันค่ะ แล้วก็ในสามกราฟนี้นะคะ สามารถเปรียบเทียบได้นะคะ ไม่ว่าเราจะอยากจะเปรียบเทียบเป็นกลุ่มโรคนะคะ หรือว่าเปรียบเทียบเป็นรายโรคนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นอยู่นี้ก็จะเทียบนะคะของกลุ่มโรคไข้เลือดออกนะคะ ในสามโรคที่เลือกมาค่ะ